เราก็เลยคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้ปกครองรุ่นใหม่ต้องทำก็คือ ปล่อยวางอะ กับ กับกับการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าให้มองการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาและอยู่กับมันให้ได้อะเหมือนสายน้ำที่มัน รูแล้วเราก็ ถ้ามันผิดทางเราก็บล็อกให้มันกลับไปทางเดิมถ้ามันดูน่าเป็นห่วงน้ำเปลี่ยนสีเป็นน้ำขุ่นอย่างเงี้ยเข้ามาดูว่ามันเป็นยังไงแต่คือสิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะบอกก็คือว่า
อืม
ข้อหนึ่งก็คือกลับไปว่าเราสร้างความเชื่อถือแล้วก็มีการสื่อสารที่ดีกับลูกได้หรือยังเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีสิ่งนั้นเราจะไม่รู้หรอกว่าสายน้ำนี้มันเปลี่ยนแปลงไปตรงไหนแล้วบ้าง
อืม
เออ อย่างนั้นเราแบบแล้วเราทำยังไงในการสร้างความน่าเชื่อถือสร้างแบบการสื่อสารที่ดีอย่างเงี้ยเราคิดว่าต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกให้ได้จริงๆว่าแบบ เพราะเราไม่สามารถทันได้อยู่แล้วล่ะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของโลกอ่ะแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ออกไปวิ่งไปสู่โลกอ่ะแล้วเขาเจอการเปลี่ยนแปลงอ่ะ
เขามาบอกเราเนี่ย
เข้ามาบอกเราให้ได้หรือไว้ใจกับเราให้ได้ว่าเฮ้ย
อืม
นี่แหละคือปัญหาที่เขาเกิดขึ้นแล้วเราช่วยอะไรเขาได้บ้างเราว่าตรงเนี้ยคือสำคัญมากกับการที่จะอยู่แบบ ในยุคที่มันเปลี่ยนแปลงได้เร็วขนาดนี้ในความรู้สึกเรา